สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วย สัตว์น่ารักค่ะเด็กๆคะ เด็กๆคะ สัตว์น่ารักของเด็กๆเป็นแบบไหนกันคะ เก็บไว้ในใจก่อนนะ ในวันนี้ครูพลอยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่มีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สัตว์ปีกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ สัตว์ปีกเนี่ยมีหลากหลายชนิดเลย ในวันนี้ครูพลอยจะยกตัวอย่างสัตว์ปีกที่เด็กๆพบเห็นในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สัตว์ปีกของเราตัวแรกได้แก่อะไรคะ ไก่นั่นเองค่ะ ไก่มีทั้งไก่ตัวผู้ ไก่ตัวเมีย สัตว์ปีกชนิดที่สองนั่นก็คือ อะไรคะที่ร้องแบบกาบกาบกาบ ถูกต้องค่ะ อะไรคะ เป็ดนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนั่นก็คือ นกค่ะ นกมีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ เช่น นกแก้ว นกยูง นกฟลามิงโก นกกระจอกเทศ เด็กๆจะสามารถเห็นนกเหล่านี้ได้ที่ที่ไหนคะ ที่สวนสัตว์นั่นเองค่ะ เพราะนกแก้ว นกกระจอกเทศ นกฟลามิงโกจะไม่เดินตามถนนทั่วๆไปนะคะ และอีกสองชนิดนั่นก็คือห่านค่ะ และหนึ่งชนิดสุดท้ายนะคะ เป็นสัตว์ปีกที่มีพาหะนำโรคค่ะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆอยู่ในถ้ำตัวสีดำๆเลย ตากลมๆ ตัวอะไรคะ ค้างคาวนั่นเองค่ะเด็กๆคะค้างคาวก็จะมีค้างคาวที่ตัวใหญ่เรียกว่าค้างคาวแม่ไก่ ค้างคาวเป็นสัตว์ที่มีพาหะนำโรค ถ้าเด็กเห็นแล้วเด็กๆไม่เข้าใกล้นะคะ เพราะเป็นสัตว์ที่มีอันตรายค่ะ และในสัตว์ปีกที่ครูพลอยนำมาให้เด็กๆดูวันนี้นะคะ มีทั้งสัตว์ปีกที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้ ที่คนนิยมนำมาประกอบอาหารนั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ ไก่กับเป็ดนั่นเองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆเคยรับประทานกันใช่ไหมคะ ค่ะ นี่เป็นเพียงสัตว์ปีกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ที่ครูพลอยนำให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กๆ จริงๆแล้วสัตว์ปีกบนโลกของเราเนี่ยมีอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างสัตว์ปีกแค่กี่ชนิดคะเด็กๆ มีไก่ เป็ด ห่าน นก ค้างคาว กี่ชนิดคะ ห้าชนิดนั่นเองค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้พบกับครูพลอยเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีค่ะ